ไปดูรูปสัตว์ในวรรณคดีครับ
อืม
สัตว์ในวรรณคดีที่เราอาจจะเคยอ่านเคยเห็นเคยสัมผัสมาบ้าง
ค่ะ
แต่จะพาไปดูครับที่บ้านท่าโพตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเขาทำอะไรครับที่นี่เขามีประเพณีการหล่อน้ำตาลทรายเป็นรูปสัตว์ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมเขาหล่อน้ำตาลทรายเป็นรูปสัตว์ในวรรณคดี สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้ว นะครับเดี๋ยวดูนะฮะว่าเขาเท น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็มีสีสันสดๆแบบนี้นะครับมันจะเป็นรูปอะไรเอ่ยที่นี่คือศูนย์เรียนรู้บ้านท่าโพนะครับตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อืม
เออเขาจะมีการหล่อน้ำตาลในงานบุญสลากพัด ก็หาดูยากครับมันจะสูญหายไปหมดละ เอ่อไปตามกาลเวลาตอนนี้ทางประธานสภาวัฒนธรรมตำบลจอมทองนะครับเขาก็เลยเอ๊ะถ้าไม่มีการรณรงค์รักษาไว้เลยมันอาจจะหายไปนี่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 ดูดูแม่พิมพ์เขา
ก็เป็นพิมพ์ไม้นะ
แม่พิมพ์เขาเป็นไม้เลยนะคุณรัชนีอ้าวดูดูดูนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวงัดออกมาปั๊บพอน้ำแข็งเอ่อน้ำน้ำตาลเซ็ตตัวแล้วเป็นอะไรเอ่ย
มันแห้งแล้วใช่ไหม เออ
เป็นอะไรเอ่ยเป็นรูปอะไรครับ
ดูยากอะ
นี่นี่
ครุฑเหรอ
พญาครุฑแน่ๆนะฮะ
อ๋อจริงๆด้วยค่ะ
เห็นไหมครับ นี่ ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็ทำมาตั้งนานมากแล้วแต่สมัยปัจจุบันนี้ชักไม่ค่อยมีใครอนุรักษ์เอาไว้แล้วสิเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม้ที่เอามาเป็นแม่พิมพ์เนี่ยต้องแกะสลักนะ
อืม ค่ะ
เขาก็จะแกะสลักเป็นครุฑเป็นหนุมานเป็นหงส์เป็นสิงห์เป็นไก่เป็นพวกเจดีย์อะไรพวกนี้เขาจะสลักเอาไว้นะครับเป็นแม่พิมพ์แม่พิมพ์นี่ก็สืบทอดมาเป็นร้อยปีแล้ว
อืม อือหือ
รู้ไหมว่าเป็นร้อยปีแล้วคุณรัชนี
อุ้ยไม้อยู่ได้เป็นร้อยปีเลยเหรอ
อ้าวอุ้ยต้นไม้เนี่ยสามสี่ร้อยห้าร้อยปีเนี่ย
ไม่แต่นี่คือไม้ที่ตายแล้วไง
ก็เหมือนกัน
เหรอ
มันอยู่นานยิ่งถ้าไม่ไปแช่น้ำไปอะไรโอ้ยิ่งไม่ไปฝังดินเนี่ยยิ่งอยู่นานคุณรัชนี
อืม อืม ค่ะ
ไม้เนี่ยอยู่นานกว่าคุณเยอะเออ
<laughs> ไม่
จริงๆ
จ้า
ต้นไม้เนี่ยนะหลายร้อยปีนะ
อืมอืมอืมอันนี้เป็นเต่า
บางต้นเนี่ยเป็นพันปีนะ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะ
อ๋อนี่เขามีพิมพ์เยอะมาก
นี่ครับแม่พิมพ์นะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาแม่พิมพ์ที่แกะสลักไว้นี่แหละครับ
ว้าว เป็นหงส์นะ
เอออันนี้ก็
เป็นไก่
เป็นวิธีการเขาเขามีการผสม
อื ม
เขาเรียกอะไรใส่สีผสมอาหารนะครับที่มันเป็นสีสันแบบนี้นะ
อืม จ้ะ
เพื่อความมีสีสันแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายเคี่ยวกับน้ำจนมันจับตัวได้ที่
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเทลงแม่พิมพ์นั่นแหละมันก็จะได้แม่พิมพ์ที่หลากหลายออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ
อืม ซึ่งซึ่งกินได้ด้วยใช่ไหมคะ
อาทานได้ครับทานได้
อืม
นะครับเรื่องนี้ก็ก็เหมือนเหมือนเป็นขนมโบราณนะคุณรัชนี
ค่ะ
เอออ่ะ
เอาไปทานกับน้ำชาเนาะ
ลองฟังดูนะฮะ
ที่อนุรักษ์ วิธีแบบโบราณนะครับก็ใช้กวนนะครับโดยน้ำตาลอย่างเดียวนะครับน้ำตาลกับน้ำแล้วก็สีผสมอาหารนะครับ แล้วก็เนี่ยเราจะก็ อนุรักษ์แม่พิมพ์ไว้นะครับมีเป็นแม่พิมพ์แบบโบราณนะครับแล้วก็จะมีแม่พิมพ์แบบที่เราไปมา หาช่างแกะใหม่นะครับก็เพื่อเลียนแบบแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเหมือนเหมือนของโบราณนะครับแต่เราก็ อนุรักษ์ไว้เพิ่มนะครับแต่ไอ แม่พิมพ์โบราณเราก็มีเยอะหลายอันอยู่ครับ
ปัจจุบันการสืบทอดหรือการทำในครัวเรือนเป็นยังไงบ้างคะน้ำตาล
การสืบทอดมันเลือนหายไปครับเพิ่งมาได้ฟื้นฟูได้สองสามปีเนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้ เราก็จะถ่ายทอด สืบทอดมามามาแบ่งปันความรู้กันถ่ายทอดให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับรู้
อืมนี่นะครับอ้าวก็ถือว่าไม่ค่อยมีใครทำแล้วเนาะ
อื
ก็ยังคงอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
ม ค่ะ
เออถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวนี้มันมีขนมอะไรที่เขาแบบย้อนยุคย้อนยุคเนาะ
ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับชาวบ้านท่าโพตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
อืม
เขาเป็นศูนย์เรียนรู้บ้านท่าโพนะครับยังอนุรักษ์เอาไว้อยู่เผื่อใครสนใจเนาะ
ค่ะ